สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางฮานอยวันที่หกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ เอฟ ซี ค่ะ วัน พุธนะคะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน แต่ละหน่อยแต่ละรอบเนาะค่ะถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบให้รอดูมัดรวมกับเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันแต่ว่า เอฟ ซี จะสามารถ นำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคน ทุกคนคะก่อนอื่นเราไปดูวันที่ห้าก่อนว่าเข้าหรือหลุด วันที่ห้านะคะทุกคนจะให้เด่นเฉพาะกิจนะคะให้ เอฟ ซี สังเกตดูวันอังคารนะคะหุ้นไม่ค่อยหุ้นหรือหวยที่ใจวางไม่ค่อยเข้านะพี่น้อง ดวงจะไม่ขึ้นในวันอังคารนะคะทุกคนสังเกตดีๆนะคะทุกคนคะ ให้เด่นเก้าและแปดมามัดรวมมาเลขเด่นประจำวันเออมาคู่ด้านบนทุกคน มาสี่ สี่ ห้า สาม เจ็ดมัดรวมมาสาม เก้ากับแปดหลุดนะคะมัดรวม เลขเด่นประจำวันมาสามคู่ด้านบนมาเฉยสี่ ห้า ห้า สี่ สาม เจ็ด เจ็ด สามบางคนก็มัก บางคนก็ได้บางคนก็บ่ได้เนาะค่ะทุกคนนอยกาชาติให้สามและสองหลุด มาห้าศูนย์หกหนึ่งศูนย์คู่ด้านบนหลุดมัดรวม หลุดนะคะเลขเด่นประจำวันหลุดใจให้เก้าน้อยพิเศษให้เก้าและแปดมาสองหกสามเจ็ดสองมัดรวมมาสาม มัดรวมมาสองนะคะมาเจ็ดสองสองเจ็ดนะคะเจ็ด หกสามสามหกนะคะทุกคน มือนี่ เลขเบลไปพี่น้องคะน้อยวีน้อยปกติให้สี่และสามใจดูพ้นผิดพี่น้องใจเบิ้งผลซ้ำมาศูนย์เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์เด่นแยกมาสี่นะคะทุกคนมัดรวมหลุดเลขเด่นประจำวันหลุดนะคะ ถ้าสมมติใครไหลเจ็ดเมื่อวานนี้น่าจะได้อยู่นะคะทุกคนเจ็ดเจ็ดเบิ้ลไม่ตรงหน่อยนะคะทุกคนคะมาเบิ้ลน้อยปกติเนาะค่ะน้อยกิจก็มาเบิ้ลด้านหน้า น้อยวีนะคะให้สองและหนึ่ง มาศูนย์หนึ่งหกศูนย์เก้าเนาะค่ะทุกคนเด่นมาหนึ่งคู่ด้านบนหลุดมัดรวมหลุดเลขเด่นประจำวันหลุดนะคะ ก็จะได้ยินเสียงแอร์เสียงพัดลมนิดหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องมันฮ้อนนะคะทุกคนค่ะแอร์พัดลมพัดลมแอร์พี่น้อง เจเปิดแอร์พัดลมนะคะทุกคนเวลาร้อนก็ร้อนมากนะคะทุกคนที่นี่เวลาหนาวก็หนาวหลายพี่น้องมันบ่คือบ้านเฮาเนาะค่ะ ถ้าบ่เปิดก็หายใจบ่ออกพี่น้องเปิดหน้าต่างก็บ่ได้นะคะทุกคนค่ะ บ้านนี้เพิ่นย้านเพิ่น รบกวนเสียงนะคะทุกคน เรามาดูที่หกนะคะวันที่หก เจก็ผลการออกรางวัลวันที่ห้ามานะคะสี่ตัวบนนอยปกติสามศูนย์เจ็ดเจ็ดนอยพิเศษแปดสองหกสามนอย วี ไอ พี สองศูนย์หนึ่งหก เอามาบวกกันค่ะพี่น้องสามบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกแปดบวกสองบวกหกบวกสามบวกสองบวกหนึ่งบวกหกได้สี่สิบห้า สี่สิบห้าลบหนึ่งเหลือสี่สิบสี่บวกหนึ่งได้สี่สิบหกนะคะ เจจะจับสองตัวบนล่างเหมือนเดิมวันนี้ใครอยากได้เลขสามก็คือเลขสี่เอออยากได้หลักร้อยก็คือเลขสี่นะคะเมื่อวานนี้มาหรือไม่เมื่อวานนี้ไม่มาเนาะค่ะสามตัวหลุดเบิดพี่น้องเมื่อวานนี้นะคะ วันนี้ใครอยากได้เลขหลักร้อยเลขสี่นะคะทุกคนวันเข้าวันหลุดนะทุกคน ไม่ได้เข้าทุกวันไม่ได้หลุดทุกวันเด้อค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวสักครู่นะคะทุกคนจะลืมจะลืมถ่ายรูปพี่น้อง บอกแล้วก็ลืมนำเลยทุกคนแอดมินก็ได้ขอโทษขออภัยนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าจะเอาไปลงกลุ่มนะคะทุกคน เอ่อมาดูนะคะทุกคน สี่ห้าหกตัวท้ายเจจะมาจับหนึ่งถึงเก้าสี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า ห้าหนึ่งถึงห้าเก้าห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกหนึ่งถึงหกเก้าหกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้า สี่หนึ่งถึงสี่เก้าเจมักสี่สองสี่สาม สี่แปดสี่เก้านะคะห้าหนึ่งถึงห้าเก้าห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปดนะคะทุกคนหกหนึ่งถึงหกเก้าหกสองหกสาม หกห้าหกเจ็ดหกแปดหกเก้าแล้วแต่ความชอบเด้อพี่น้องเด้อ มาดูตัวเด่นนะคะทุกคนค่อยดูตัวเจาะวันนี้จะมาหรือไม่มาไม่สามารถทราบได้จริงๆนะคะทุกคนค่ะ มาดูตัวเด่นค่ะเด่นเฉพาะกิจอยู่ที่สองและหนึ่งนะคะ กาชาดศูนย์และเก้าทุกคนพิเศษศูนย์และเก้านะคะ ปกติสามและสอง วี ไอ พี หกและห้า ทุกคนสองน้อยนี้มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลนะคะ เบิ้ลในตัวเป็นศูนย์ ศูนย์และเก้า เก้าเบิ้ลด้านบนสี่ สี่ ห้า ห้า หก หกแต่วันนี้วันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวัน แล้วแต่ความชอบนะคะทุกท่านค่ะ ทีนี้มาดูมัดรวมเออมาดูตัวเจาะลืมพี่น้องเฉพาะกิจสองและหนึ่งนะคะสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งสี่สองห้าสองหกสองกาชาดศูนย์และเก้า เก้าคู่ด้านบนมีแค่สามคู่ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้านะคะมีแค่สามคู่นะตัวเจาะทุกคนทีนี้ กาชาดกับพิเศษเหมือนกันนะคะใจพูดครั้งเดียวเก้าก็เหมือนกันแต่เลขศูนย์ประจำวันพุธก็คือศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เอฟ ซี สามารถใช้ได้ทั้งวันพุธนะคะศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ นะคะ นอยปกติสามและสอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง สี่ สาม ห้า สาม หก สาม วี ไอ พี หกและห้า สี่ ห้า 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 หก ห้า สี่ หก ห้า หก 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 นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีและปังๆนะคะทุกท่าน มัดรวมนะคะมัดรวมทุกรอบทุกนอยวันนี้อยู่ที่เลขศูนย์และเลขเจ็ดนะคะทุกคนมัดรวมมีแค่สามคู่ทุกคนมาดูนะคะทุกคนไม่ตรงกับเด่นแยกเลยสี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ดนะคะทุกคนคะศูนย์ประจำวันก็ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์แล้วแต่ความมักความชอบพี่น้อง บางเมื่อก็ไหลดีดีพี่น้องค่ะบางวัน ก็หลุดแบบไม่มีเยื่อใยนี่แหละค่ะทุกคนการเสี่ยงโชค เราไม่สามารถทราบได้เลยว่าวันไหนจะเข้าวันไหนจะหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ทีนี้นะคะเลขเด่นประจำวันพุธอยู่ที่สี่กับเก้าทุกคน ไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคนวันพุธ ทีนี้นะคะจะลืมใครไม่ชอบคู่ด้านบนให้ท่านจับเด่นแยกใส่มัดรวมตัวอย่างเช่นนอยเฉพาะกิจสองและหนึ่งมัดรวมศูนย์และเจ็ดหรือจะจับกับเลขเด่นประจำวันก็ได้ตัวอย่างเช่นสอง หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่งอย่างนี้เป็นต้น แต่ก่อนที่ท่านจะจับแบบนี้นะคะให้ท่านดูก่อนนะคะว่า สองนอยกิจไหลหรือไม่นอยกิจนอยกาไหลคู่ตัวเจาะด้านบนหรือไหลมัดรวมหรือไหลเด่นแยกกับเด่นประจำวันหรือมัดรวมนะคะทุกคนให้พี่น้องสังเกตสามนอยก็ได้พี่น้องค่อยไหลต่อนะคะทุกท่านขาบางคนไม่ตามนอยกิจกับนอยกาอยู่แล้วนะคะทุกคน ก็สังเกตเอาเด้อพี่น้องใจก็ไม่ใช่คนเก่งอะไรนะคะใจก็เป็นได้แค่ผู้คำนวณแนวทางให้ เอฟ ซี เท่านั้นนะคะทุกคนค่ะ วันนี้วันที่หกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวใจจะพาทุกคนสังเกตหาหน่อยนะคะขอให้ เอฟ ซี ทุกๆคนทุกๆท่านมีสติในการรับชม กันด้วยนะคะ นอยเฉพาะกิจกับนอยกาชาดคือนอยวัดดวงทุกคน <coughs> ท่านจะตามเด่นแยกท่านจะตามมัดรวมหรือท่านจะตามคู่ตัวเจาะหรือเลขเด่นประจำวันคือนอยวัดดวงล้วนๆนะคะเด่นแยกไหลสามนอยนี้ทุกคนไหลต่อได้ได้เรื่อยๆแต่ถ้าเด่นแยกหลุดนะคะอย่างเมื่อวานเด่นแยกหลุดหมด ให้ทุกคนมาสังเกตดูว่าศูนย์กับเจ็ดมาหรือไม่สี่กับเก้ามาหรือไม่ตัวไหนไหลตามตัวนั้นแต่ว่าถ้าสามนอยนี้หลุดหมดนะคะ ศูนย์กับเจ็ดก็หลุดสี่กับเก้าก็หลุดใจไม่อยากให้ เอฟ ซี ตามปกติกับ วี ไอ พี นะคะถามว่าทำไม เอฟ ซี ค่ะโอกาสเข้ามีเมื่อวานนี้ก็เข้านะคะแต่โอกาสหลุดจะมากกว่านะคะโอกาสเข้าไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะให้ เอฟ ซี สังเกตเลขไหลนะคะทุกคน นอยกิจนอยกานอยพิเศษให้สังเกตเลขไหลถ้าไม่เกี่ยวกับศูนย์กับเจ็ดและสี่กับเก้านะคะไหลหนึ่งตามหนึ่งไหลสองตามสองมาเรื่อยๆไหลเก้าตามเก้านะคะทุกคน ไหลมาเรื่อยๆพี่น้องค่ะ หรืออยากหยุดก็หยุดวันต่อมาค่อยตามประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางฮานอยวันที่หกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมาสำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะโชคโชคมันมันกันสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ